ผมจะให้น้ำตามจำนวนยิงตกสะสมได้ร้อยหนึ่งนะ อยากได้ตัวไหนเลือกได้เหมือนกัน
มาครับสดๆครับ
เอาแม่น้อยสิยิ่งยัง เอาเออจะทายหรือจะทายนี่จะทายไปหน่อยดีกว่าอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งมาแล้ว
ครับผม ปกติกระสุนเจ็ดนัดนะครับผมพิเศษให้นะครับผมเอาไปเลยให้โหลหนึ่ง
แม่หน่อยกับอุ๋งอิ๋งใครจะแม่นกว่ากันครับ
แนะนำจับสองมือนะครับเล็งหน้าแล้วกดอย่างเดียว
เอาสิ อันนั้นทายผลละ
จับสองมือเล็งหน้าแล้วกดอย่างเดียวครับผมห้าหาไม่ต้อง
ในทายพี่ โอ้โห ท่าดีโอ้ โอ้โห ไม่หน่อยนะ
ปาดโถ มูนอาญาเลย โอ้กุ้ง สมพอแม่นไหมอยู่นั่นเขาเขียนไว้ว่ากุ้งท่าน
อย่าก่อน
เรียกกุ้งกับบีท่านนั่นเห็นว่าเขาเขียนไว้อยู่นั่น
เอา
ป่ะ
มาแล้ววะ แม่นบอ
หมดธรรมดาทั่วสัตว์
ว้าย
กติกานะครับเด้อนี่มันโดนสองจุดโดนนี่ก็โดนนี่ไอ้โดนสองจุด โดนหัวก็โดน โดนหนึ่งจุดก็เปลี่ยนจุดยิงทันที ปกติเจ็ดนัดนะครับสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบหนึ่งสิบสองพิเศษ โปรโมชั่นนะครับบาท แนะนำจับสองมือเล็งหน้าแล้วกดอย่างเดียว น้องผู้ชายคนนี้เลือกได้หนึ่งตัวลูกเลือกได้หนึ่งตัว ตัวสีขาวครับตัวสีขาวนะครับโอเค
ว่ายครับป้านี่พ่อเอกนี่ย่านเด้อ
โอ้จับปืนบอกว่า
<laughs>
เออกันนำอย่างเดียวเลยโอเคผมลองได้ด้วย
กันที่น้ำข้างปานนี่พ่อเอกย่านเด้อ
ไม่ไว้กายเด็กเกียรติครับเนี่ย
ว่าจังไดยายไล่
ฮะ
จะว่าบ่
สุดยอดสุดยอดเลยเนาะ
กันสิข้างปานนี่เว้ย
นำเมี่ยงเลย
จักบาทตัวเนี่ย ไม่เนี่ยจักบาทเนี่ย
อ่าเล่นบอลละเก้าบาทครับ
มองว่าเศร้า
แอบเยอะ
เขาไปผลิตของ
ครับพี่น้องครับโอ้ พี่น้องมาหลายได้อมานี่ ป้า สอดพี่อีกแล้ว สุดยอดอีหลี ซื้อไปอาบให้เราอยู่สักคัน
เรามีเราไม่ใส่
บ่แล้วมักว่าใส่บ่
เราไม่เป็นคนจนนี่
แมน
เราต้องต้องไปต้องไปบ้านเรา
ใช่ไหม โอ้ขอไปน้ำบ่ได้น้ำบ่ใส่เจ็บดาก
เราต้องไปบ้านพ่อจอกนะ
ใช่ไหม
อยู่ที่ สุพรรณนะ
แมนวะ
บ้านเรือนไทยนี่เป็นสิบกว่าล้านนะ
เมื่อเมื่อเช้าเมื่อเช้าพ่อมาส่งมะม่วงกัน
ปาดไม่หน่อยไหมโอ้ กระดาษขาดได้ไหมหน่อย
โอ้ปกล้าอยู่น้ำหรอก
ปาดกระดาษขาดได้ไหม
โอ้
อ่ะ
อันนี้คือบ่ได้ยิงมันเสียเลยครับถ้ากติกาคือ ให้มันเดียวโดนสองจุดครับผมให้โดนสองจุด
บ่ได้เลย
ครับผมพอเป็นยิงถือกันเดียวเขาถือจุดหนึ่งปุ๊บครับเปลี่ยนจุดยิงทันที
เอาไหม
เอาอีกก็น่ามันคือพอถือว่า
สองอัน
ครับผมเดี๋ยวก็ได้ครับ
ท่านแม่หน่อยก็ลูกยิงโซ่เหรียญนี่คือเก็บร้านเลยด้วยว่าเอาแล้ว
โอ้ยยิงไก่ปะน่ะมันก็
<laughs> ว่าแม่นเอาไม้สู้เอาลูกคอยกระได
ผู้ข่าวว่าระยะเผาขน
อุ๋งอิง ไม่ต้องยิงหรอกลูกเอาไม้สู้เอาเลยเอาปืนอะสู้เอาเลย
ตอนนี้เพิ่น ตอนนี้เพิ่นบ่ทันเมาเพิ่นเล่นได้ เออสักหน่อยรุ่นยางเซ่ประกาศที่ยิ้มรับเลย
ปาดกำลังใจเพียบเลยพุ่นอ่ะ เออ
โอเค โอเค
กำลังใจเพียบเลย
ที่เรายิงได้ตุ๊กตาหนึ่งตัวแล้วก็ได้
หัวน้ำแน่
โอ้บ่ถือบอกอีหนู
ตัวไหนก็ได้เลือกได้เลือกได้เลือกได้เลยครับผม
เลยแต่กลาง
สูแม่น้อยบ่ได้ดอก
เจ้าคือบ่ยิงหัวมันนำไปหน่อย
เดี๋ยวยิงหัวมันรอบนี่
อันนี้บนหมดต้นถืออยู่แล้วก็เลยว่าต้นยิงหัวมัน
บ่ถือเลยเอา
อืม
ไอจุดหนึ่งร้อยครับผมอันนี้สี่สิบบาทโอเคครับ
มันต้องยิงแบบใดก่อน
เอ่อถือไซส์กระซ่าครับหมายชุดดำสองจุดนี่ห้อยครับ อ่าตัวอย่างครับผมตัวอย่างแบบนี้ครับ
เอาแม่น
เฮียเกาะ
ตัวไหนก็ได้ครับ
งูได้บ่จ้ะ
ตัวนี้นะครับผม
อีหยังว่ายิ่งปืนจริงก็คือบ่ได้พลาดปานนี้ว่า
เอาไห่พิเศษด้วยนะครับนี่กระสุนเต็มแม็กไปเลย เอาซ่อมไว้ซ่อมไว้
พอกันคลิปหน้าครับ
เพื่อนนี่ต่อมัน
ยิ่งปืนจริงก็ยังบ่ได้พลาดปานนี้เว้ย กูมันเอง มันเอง อัน ดาบเพิ่นนั่นเด้อันนี้ฮักอยู่บ่แม่นอยู่บ่คือบ่โซ่ไปแน่
ปืนในเพี้ยวเขาขี้เมียงแล้วค่ะ
แม่นเขาจะเบิดละบ่
โอเคอันนี้ลอยหนึ่งจ้า คนตัวนี้นะครับ
หลายจ่ายเงินเพิ่นละบ่ลูก
โอเค
ว่าใจ
ของน้องอยู่ที่ร้อยพอดี โอเคครับผม
อันนี้ตังหนูลูก
ครับ
เดินตรงนู้นนะจ๊ะแม่จ๋า
ครับผม
สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็มาถึงที่หน้างานแล้วนะครับอยู่ที่ตลาดเจริญศรีนะครับตำบลแสนสุขอำเภอวารินชำราบ
วันนี้ อ่าใครเอ่ยขายบัตรครับพี่น้อง
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่น้องก็มาช่วยเจ้าภาพขายอ่าบัตรนะครับผมวันนี้บัตรหน้างานหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ
ขอบคุณกำลังใจนะครับ
ถืออะไรสดหน่อย เดี๋ยวผมไปเอาขากล้องกัน คุย เอฟ ซี ได้นะ
คุยคุยไม่เก่ง เจอกันที่หนาครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม อุ๋งอิงมาขายบัตรแล้วนะครับ เจอกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ